แตงไทยข้าวโพดหวานน้ำกะทิสด สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแตงไทยข้าวโพดหวานน้ำกะทิสด แตงไทยหอมๆหวานๆเพิ่มความอร่อยด้วยข้าวโพดหวาน น้ำกะทิหอมหวานมันทานรวมกันทุกอย่างอร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของแตงไทยข้าวโพดหวานน้ำกะทิสดก็จะมีน้ำตาลทราย สำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ เกลือป่นข้าวโพดหวานต้มสุกฝานเอาแต่เมล็ด แตงไทยเลือกแตงไทยที่สุกงอมจะได้มีรสหวานหอมอร่อย สุดท้ายเลยก็จะเป็นกะทิสดที่คั้นเองเพิ่มความหอมด้วยใบเตยนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำแตงไทยมาผ่าครึ่ง คว้านเอาเมล็ดออกให้เรียบร้อย แล้วก็นำแตงไทยมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หรือว่าชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิสดค่ะ กะทิจะใช้เป็นกะทิสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ นำหม้อมาตั้งเตาใส่เกลือน้ำตาลทรายลงไปจุดแก๊สขึ้นมา ใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ เพื่อให้กะทิของเรามีไอร้อนขึ้นมา ขั้นตอนนี้ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปก็จะทำให้กะทิเดือดหรือว่ากะทิแตกมันก็จะทำให้หน้ากะทิของเราไม่สวยค่ะ กะทิของเราเริ่มมีไอร้อนขึ้นมาได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ข้าวโพดต้มสุกลงไปค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่อสักประมาณ 2 นาทีนะคะ พอเราเคี่ยวครบเวลา 2 นาทีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆปิดแก๊สได้เลยค่ะ ปิดแก๊สเสร็จแล้วก็ตักใบเตยออกได้เลยนะคะ แล้วก็คนต่อแบบนี้เป็นเวลา 2 นาทีเพื่อให้อุณหภูมิความร้อนลดลงหรือพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ พอน้ำกะทิของเราเย็นสนิทดีแล้ว เราก็จะใส่ในส่วนของแตงไทยลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่แตงไทยลงไปหมดแล้วก็คนๆให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆสามารถ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำแตงไทยข้าวโพดหวานน้ำกะทิสด แตงไทยหอมๆหวานๆเพิ่มความอร่อยด้วยข้าวโพดหวาน น้ำกะทิหอมหวานมันทานรวมกันทุกอย่างอร่อยมากๆเลยค่ะทำง่ายแล้วก็อร่อยแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ